ตอนที่หนึ่ง พบเพื่อน ฮ่องฮ่อง เจ้าโตเห่าเสียงกระโชกจนมานีต้องเงยหน้าขึ้นจากหนังสือการ์ตูน ขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายแก่ๆ มานีปูเสื่อนั่งดูหนังสืออยู่ใต้ต้นจำปีข้างบ้าน เจ้าโตนอนอยู่ข้างๆ เธอมองไปทางเสียงที่เจ้าโตเห่า ก็เห็นแมวสีเทาตัวจ้อย ทำตัวโก่ง ขนฟู ชูหาง ขู่แฟ่ๆอยู่ในรั้วเสาไม้ที่ปักห่างๆ เป็นเขตกั้นของบ้านหลังถัดไป แต่มองไม่เห็นตัวบ้านเพราะเป็นสวนทึบ เจ้าโตทำท่าจะกระโจนเข้าไปไล่แมว แต่มานีคว้าตัวมันไว้ทัน จุจุไม่เอาโต นั่นแมวตัวนิดเดียว แล้วมันก็ไม่ได้เข้ามาทำอะไรสักหน่อย เจ้าโตมองหน้ามานีนิดนึง แล้วมันก็หันไปคำรามอย่างดุดัน แมวตัวนั้นยังยืนขู่อย่างไม่เกรงกลัว สีเทา สีเทา อ้าว มาอยู่นี่เอง ตามหาซะทั่วไปหมด แล้วเจ้าของเสียงก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เป็นเด็กหญิงเล็กๆ ตัวเท่ากับมานี สวมเสื้อคอกระเช้าสีเหลืองซีด นุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินค่อนข้างเก่า ผมหยักศกสลวยดำขลับ ตัดสั้นแค่ติ่งหู เธอก้มลงอุ้มแมวไว้แนบอก ยังไม่เห็นมานีกับเจ้าโต เพราะขณะนั้นเจ้าโตหยุดเห่า แมวของเธอเหรอจ๊ะ มานีร้องถามด้วยความดีใจที่ได้เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆเท่าเธอ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองมานี แล้วดวงตากลมโตคู่นั้นก็เบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นดีใจอย่างสุดขีด เธอยืนตะลึงงัน ปล่อยให้แมวสีเทากระโดดแพลิ้ว วิ่งหายเข้าไปในสวน มานีรู้สึกแปลกใจในท่าทางของเด็กหญิงคนนั้น เธอจึงยิ้มให้ด้วยไมตรีจิต ฉันชื่อมานีจ้ะ เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ เมื่อวันอาทิตย์นี้เอง เข้ามานั่งคุยกันก่อนสิจ๊ะ บ้านเธออยู่ในสวนนี้หรอ เด็กหญิงลอดรั้วเข้ามา เจ้าโตเห่าคำราม มานีกอดมันและห้ามไม่ให้เห่า เจ้าโตหมาของฉันใจดีจ้ะ มันเห่าแมวของเธอ เห่าเธอ เพราะยังไม่คุ้นกัน เข้ามานั่งที่เสื่อนี่สิจ๊ะ เธอชื่ออะไร เด็กหญิงเดินช้าๆเข้ามานั่งลงที่ริมเสื่อ สายตายังจ้องมองมานี ดวงตายังมีแววตื่นเต้นดีใจไม่จาง ฉันชื่อชูใจจ้ะ ฉันดีใจมากที่ได้พบเธอจริงๆ มานีรู้สึกสะดุดใจในคำพูดของชูใจ แต่เจ้าโตเห่าคำรามอย่างดุเดือด เธอจึงหันไปดุเจ้าโต โตไม่เห่าชูใจนะจ๊ะ เราจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนของโตด้วย โตไม่ดีใจหรอที่ฉันจะมีเพื่อน มานีหยิบขนมคุกกี้เนยในจานข้างตัวส่งให้ชูใจชิ้นหนึ่ง เธอเอาขนมนี้ให้มันสิจ๊ะ มันจะได้คุ้นกับเธอ ชูใจรับขนมมาถือไว้พลางบอกโต นี่ชูใจนะโต ชูใจจะเป็นเพื่อนมานี เป็นเพื่อนโต สีเทาแมวของฉันก็จะเป็นเพื่อนโตด้วย แล้วเธอก็ค่อยๆส่งขนมให้เจ้าโต โตยื่นหน้าเข้ามาดมมือชูใจครู่หนึ่ง จึงงับเอาขนมไปเคี้ยวกิน มานีคลายแขนกอดเจ้าโต ปล่อยให้มันนั่งมองชูใจ เธอหยิบขนมส่งให้ชูใจอีกชิ้นหนึ่ง ชูใจยิ้มรับมาส่งให้เจ้าโต โตก็รับไปกินโดยดี คราวนี้มันกระดิกหางด้วย แมวของเธอชื่อสีเทาเหรอจ๊ะ สวยจังเลย มานีพูด พลางพิศดูใบหน้าเพื่อนใหม่ ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและเป็นสุข ดวงตาของชูใจขณะนี้ แววตื่นเต้นจางหายไปแล้ว เหลือแต่ความปิติยินดี ขนมันเป็นสีเทาทั้งตัว ย่าก็เลยตั้งชื่อมันว่าสีเทา นี่เจ้าโตมีด่างวงกลมโตสีดำรอบตานี้เอง จึงชื่อโต ใช่ไหมจ๊ะมานี มานีหัวเราะ ใช่จ้ะ เธออยู่กับคุณย่าเหรอจ๊ะ เธอถาม รู้สึกคุ้นเคยกับชูใจ ราวกับว่ารู้จักกันมานานแล้ว ฉันอยู่กับย่า กับอา แล้วก็สีเทาจ้ะ อาของฉันทำนา ย่าของฉันทำข้าวต้มมัดส่งขายที่ตลาด ฉันอยู่กับพ่อแม่และพี่ชายชื่อมานะ ตอนนี้พี่มานะไม่อยู่ ไปซื้อของที่ตลาดกับพ่อ แม่จัดข้าวของอยู่บนบ้านจ้ะ วันที่เธอย้ายมาฉันเห็นแล้วล่ะ แต่ไม่เห็นเธอ ชูใจบอก ฉันคงมัววุ่นวายช่วยแม่จัดของอยู่บนบ้าน เธอจึงไม่เห็น เจ้าโตลุกพรวดพราดขึ้นเห่าเสียงดัง ขนบนหลังของมันตั้งชันเตรียมต่อสู้เต็มที่ ทันใดนั้นมีเสียงดังกุบกับกุบกับที่ข้างรั้ว แล้วหน้ายาวๆของม้าตัวหนึ่งก็โผล่ออกมา พร้อมกับใบหน้าของเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่บนหลังม้าตัวนั้น อยู่นี่เองชูใจ ย่าบอกว่าเธออยู่ในสวน แล้วเขาก็หันไปดุเจ้าโต เฮ้ย เจ้าหมาตาขนมครก หยุดเห่าสักทีสิวะ หนวกหูฉิบ ปิติ ชูใจทำเสียงปราม เธอลงจากหลังเจ้าแก่แล้วเข้ามานี่ มารู้จักเพื่อนใหม่ เขาชื่อมานี หมาของเขาชื่อโต ไม่ใช่เจ้าตาขนมครก ปิติสันหน้า มานีมองดูปิติกับม้าของเขาด้วยความรู้สึกขัน ปิติหน้าดูตลก ใบหน้าของเขายาว คางแหลม ผมตั้งเหมือนขนเม่น ตัวผอมกงโก้ สวมเสื้อยืดสีแดงแปรด นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำ ส่วนม้าของเขาก็ดูแก่มาก สมกับที่ชูใจเรียกมันว่าเจ้าแก่ ขนสีน้ำตาลของมันที่หน้ามีขนงอกขาวแซมอยู่เต็ม ทำจมูกขยุกขยิก จ้องดูเจ้าโต พลางส่ายหัวไปมา ลงมาสิจ๊ะปิติ มากินขนมคุกกี้ด้วยกัน เจ้าโตไม่กัดหรอก มานีชวน ปิติทำปากเบะ เชอะ ขนมคุกกี้มีอยู่สามอัน มานีหัวเราะ เดี๋ยวฉันไปเอามาเพิ่มให้ ว่าแล้วเธอก็ลุกขึ้น ฉวยจานขนมจะวิ่งขึ้นบ้าน พอดีแม่ของมานีถือจานขนมลงบันไดมา ลงมาสิปิติ ชูใจเรียก พลางลุกขึ้นเดินเข้าไปหาแม่ของมานีอย่างนอบน้อม แล้วกราบลงที่แขนด้วยท่าทางน่ารัก เพื่อนของมานีค่ะแม่ ชื่อชูใจ บ้านของเขาอยู่ในสวนนี้เอง อยู่กับคุณย่า คุณอา กับแมวสีเทา สวัสดีจ้ะชูใจ แม่ของมานีทักทาย แม่ดีใจที่หนูกับมานีจะได้เป็นเพื่อนกัน แม่เองก็จะได้มีคุณย่ากับคุณอาของหนูเป็นเพื่อนบ้านด้วย ชูใจเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอมีน้ำตาคลออยู่เต็มตา มานีตกใจรีบกอดชูใจไว้ เธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดชูใจจึงมีท่าทางแปลกๆตั้งแต่เห็นเธอครั้งแรก และเห็นแม่ของเธอ ชูใจใช้หลังมือป้ายน้ำตาพลางหัวเราะเบาๆ ฉันไม่มีแม่จะมานี เห็นใครมีแม่แล้วฉันอดร้องไห้ไม่ได้อย่างนี้ทุกที แม่ของมานีใช้แขนข้างหนึ่งโอบตัวชูใจไว้ด้วยความสงสาร เรียกแม่ว่าแม่ก็ได้นะจ๊ะ แม่จะได้มีลูกสาวที่น่ารักเพิ่มขึ้นอีกคน มากไปแล้วนะชูใจ เที่ยวตู่โอแม่ใครต่อใครเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว แม่ของฉัน เธอก็เรียกว่าแม่ ปิติร้องขัดขึ้น แม่ของมานีมองดูปิติแล้วยิ้มขันขัน ลงมาสิพ่อหนุ่ม เห็นบ่นว่าขนมมีน้อย นี่ไง ฉันเอามาเพิ่มให้แล้ว ลงมาสิจ๊ะ ปิติรู้สึกเขิน เสมองไปทางอื่น เจ้าโตหยุดเห่า มันจ้องมองดูม้าด้วยความสนใจ แม่ส่งจานขนมให้มานี พลางบอกว่า ชวนเพื่อนๆทานขนมนะลูกนะ ไม่พอก็ขึ้นไปเอาอีก แม่ทำไว้เยอะ แม่จะขึ้นไปจัดบ้านต่อ ชูใจไปช่วยด้วยได้ไหมคะ ชูใจอาสาอย่างเต็มใจ แม่ของมานียิ้มให้ชูใจด้วยความเอ็นดู ขอบใจจ้ะ เอาไว้วันหลังค่อยมาช่วยแม่ วันนี้คุยกับมานีก่อนนะจ๊ะ หันไปบอกปิติพลางหัวเราะว่า ฉันจะไปแล้วล่ะ ลงมาเถอะจ้ะพ่อหนุ่ม พูดจบก็เดินกลับขึ้นบ้านไป คุณแม่ของมานีใจดีจัง แล้วก็สวยด้วย ชูใจพูดพลางหยิบขนมใส่ปาก โอ้โห อร่อยจัง เธอหันไปมองปิติ อย่าทำชักช้านะปิติ เดี๋ยวฉันกินคนเดียวหมดไม่รู้ด้วย มาสิจ๊ะปิติ เจ้าโตไม่กัดหรอก มานีพูด ปิติลงจากหลังม้าอย่างอ้อยอิ่ง เขาขี่ม้าโดยไม่มีอานและบังเหียน นี่เพราะทนพวกเธอเซาซีไม่ไหวนะเนี่ย เจ้าหมาตาขนมครกน่ะหรอ ฉันไม่กลัวหรอก ตัวแค่เนี้ย ลองเข้ามากัดสิ จะเตะให้ชักเลย ปิตินี่พูดจาไม่น่าฟังเลย ชูใจบ่น พลางค้อนให้ปิติ ไปโรงเรียนขืนพูดอย่างเงี้ย คุณครูตีนะจะบอกให้ ปิติปล่อยให้เจ้าแก่กินหญ้าอยู่ริมรั้ว เจ้าโตไม่เห่าปิติ ดูเหมือนมันจะสนใจเจ้าแก่มากกว่า มันทำหางตก เดินเข้าไปดูเจ้าแก่ใกล้ๆ เจ้าแก่เงยหน้าขึ้นมองนิดนึง แล้วก้มหน้าก้มตา กินใบไม้ใบหญ้า เจ้าโตเลยนั่งดูเจ้าแก่อยู่เงียบๆ โตคงไม่เคยเห็นม้า ชูใจพูด พลางขยับที่ให้ปิตินั่ง ปิตินั่งลงด้วยท่าทางเก้อเขิน จ้า เจ้าโตไม่เคยเห็นม้า เออ พวกเธอเข้าโรงเรียนกันแล้วหรอจ๊ะ มานีถาม พลางเลื่อนจานขนมให้ปิติ เขาทำอิดเอื้อนอยู่นิดนึง จึงหยิบขนมขึ้นมากัดกิน แล้วก็ทำสีหน้าพอใจ จะเข้าปหนึ่งเปิดเทอมนี้ละจ้ะ มานีล่ะ เรียนหรือยังจ๊ะ ชูใจถาม มานีดีใจมาก ดีจัง งั้นเราก็จะได้เข้าโรงเรียนพร้อมกันนะสิ เธอมาจากกรุงเทพเหรอ ปิติถามเบาๆ จ้ะ ฉันมาจากกรุงเทพ บ้านอยู่ในซอยวัดเวตวัน เป็นบ้านในสวนเหมือนกันจ้ะ ลุงของฉันทำสวน บ้านของฉัน ของลุงกับของอาอยู่ในบริเวณเดียวกัน ฉันก็มีย่าเหมือนชูใจ แต่ย่าของฉันอยู่กับอา ไม่ได้มาอยู่กับฉันจ้ะ ฉันเห็นแล้ว วันที่เธอย้ายมา แอบดูกับชูใจอยู่ข้างรั้ว โอ้โห ขนของมาหลายคันรถ น่ากลัวรวยพิลึก ปิติพูดยิ้มยิ้ม ไม่รวยหรอกจ้ะ เราขนของใช้ที่จำเป็นมา จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ พ่อของฉันทำงานที่โรงไฟฟ้า เป็นผู้จัดการหรอจ๊ะ ชูใจถาม จ้ะ แม่ของฉันทำงานบ้าน ไม่ได้ทำงานนอกบ้าน พ่อแม่ของฉันทำนา ปิติพูด แล้วตะโกนร้องเพลงขึ้นดังๆ ทั้งที่ขนมยังเต็มปาก ชาวนาทำนาวันยันค่ำ หน้าดำโอ้ยหน้าดำเพราะทำนา ปิติ เธอร้องตะโกนดังลั่นอย่างนี้ได้ไง เธอนี่ช่างไม่รู้จักอาย ชูใจโกรธ อายใคร เป็นชาวนาอายใครหึคุณนายชูใจ เธอได้กินข้าวเพราะใคร เพราะชาวนาไม่ใช่เหรอ ปิติเถียง มานีรู้สึกอ่อนใจในกิริยามารยาทของเพื่อนคนใหม่ มองหน้าชูใจก็เห็นว่าเธอโกรธปิติจริงๆ มานีจึงลุกขึ้นพลางพูดว่า ฉันจะขึ้นไปเอาน้ำมาให้เธอสองคน กินน้ำแล้วปิติจะได้ร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง ว่าแล้วเธอก็วิ่งตื้อไป เจ้าโตวิ่งตามไปด้วย มานีไปแล้ว ชูใจก็หันมาเล่นงานปิติทันที ฉันไม่อายที่เพื่อนมีพ่อแม่เป็นชาวนา เพราะฉันก็เป็นชาวนา แต่ฉันอายที่เพื่อนของฉันไม่มีมารยาท เราเพิ่งรู้จักมานี เธอก็มาทำกิริยาอย่างนี้ เขาจะคิดยังไงหึปิติ ทำไมเธอไม่รู้จักคิดบ้าง ปิติหัวเราะแหะๆ ขอโทษ ขอโทษ เอาล่ะ ฉันจะเรียบร้อยล่ะ อืม ขนมนี่อร่อยชะมัดเลย เธอกินช้าๆ ทำท่าเรียบร้อยอย่างเนี้ย ไม่ทันฉันนะชูใจ คุณแม่ของมานีใจดีจังเนาะ เอามาให้ทั้งจานเบ้อเริ่มเลย อืม ขอเอากลับไปกินที่บ้านได้บ้างไหมเนี่ย ชูใจตีขาปิติเต็มแรง นี่แน่ เธออย่าพูดอย่างนี้กับมานีนะ มานีเดินลงมาจากบ้าน มีขวดน้ำพร้อมแก้วสามใบใส่ถาดมาด้วย ชูใจรีบวิ่งไปช่วยถือ ปิติชำเลืองดูหนังสือการ์ตูนที่มานีดูแล้ววางไว้ พอมานีกับชูใจมานั่งบนเสื่อ เขาจึงพูด ฉันขอยืมดูบ้างได้ไหม การ์ตูนโดเรมอนเนี่ย ชูใจรินน้ำแจกทุกคน เธออ่านหนังสือออกแล้วเหรอจ๊ะปิติ ไม่หรอก ดูรูปก็พอรู้เรื่อง เดาๆเอา มันก็เหมือนในทีวีนั่นแหละ ปิติตอบ ฉันให้ปิติยืมไปดูได้จ้ะ มานีพูด หนังสือของพี่ชายฉัน ชื่อพี่มานะ เขาก็ดูจบแล้วเหมือนกัน พี่มานะเรียนชั้นไหนจ๊ะ ชูใจถาม ขึ้นชั้นป สอง เปิดเทอมนี้เหมือนกันจ้ะ งั้นก็เรียนชั้นเดียวกับวีระสินะ ปิติหันมาพูดกับชูใจ ชูใจบอกมานี พี่วีระ หลานคุณลุงชมกับคุณป้านวล บ้านอยู่เชิงเขาทางโน้นจ้ะ ชูใจชี้มือไปทางภูเขาที่มองดูเขียวครึ้มไปด้วยต้นไม้ เขาเป็นเพื่อนของเราเหมือนกัน นิสัยดี เรียนหนังสือก็เก่งจ้ะ แล้วก็ไม่มีพ่อแม่ เหมือนฉัน พ่อเขาเป็นทหารถูกพวกโจรเขมรยิงยิงตายที่ชายแดน แม่ก็เสียใจตาย ลุงกับป้าเลยเอามาเลี้ยงไว้ ปิติเสริมทำสีหน้าภาคภูมิที่ตนรู้เรื่องเพื่อนดี ชูใจไม่มีพ่อแม่เพราะ ชูใจพูดสวนขึ้นทันที ไม่เอาปิติ ฉันจะเล่าให้มานีฟังเอง พูดจบเธอก็ขอนให้ ปิติชำเลืองดูชูใจอย่างเกรงใจนิดๆ เคี้ยวขนมไม่หยุดปาก พึมพำว่า คุณแม่ของมานีทำขนมอร่อยจัง จ้า แม่ทำขนมเก่ง นี่แม่เตรียมใส่ถุงไว้ให้เธอทั้งสองคนแล้วนะ ชูใจกับปิติยิ้มแป้น ฉันจะเอาไปให้ย่าทาน ย่าไม่ค่อยได้ทานขนมอร่อยๆ ย่าก็ทำข้าวต้มมัดอร่อยจ้ะ วันหลังฉันจะเอามาให้เธอ มานี ที่จริงฉันเกรงใจคุณแพ่คุณแม่จังเลย ให้เราทานแล้วยังใส่ถุงให้อีก ไม่เป็นไรจ้ะ เราเป็นเพื่อนกัน แม่ดีใจมากที่ฉันมีเพื่อน ฉันจะทำตัวเรียบร้อยให้คุณแม่ชอบ ปิติพูดยิ้มยิ้ม ฉันไม่อยากให้ยายขาเป๋มาเป็นเพื่อนมานีเลยนะ ใครกันยายขาเป๋ มานีสงสัย อ๋อ จันทรน่ะ ชูใจตอบ หันไปค้อนปิติ เธอไปเรียกเขายายขาเป๋ จันทรเป็นคนดี แล้วก็น่าสงสารที่เขาพิการ เขาเป็นอะไรจ๊ะชูใจ อืม ชื่อจันทร ชื่อเพราะดีนะ มานีพูด จันทรตกต้นไม้จ้ะ เขาพิการขาลีบ เดินกระโผลกกระเพลกอยู่กับน้า น่าสงสารมาก น้าก็ไม่รัก ดีที่เขาเป็นเด็กดี ขยัน ช่วยน้าทำมาหากินเลยอยู่ได้ เขาคงเข้าเรียนป.หนึ่งพร้อมพวกเรานี่แหละ มานีนึกสงสารจันทร ตั้งใจว่าวันหลังจะชวนชูใจไปเยี่ยมจันทรบ้าง บ้านของจันทรอยู่ไหนจ๊ะชูใจ ร้านของน้าของเขาขายพวกเครื่องจักสานอยู่ในตลาดจ้ะ วันหลังเราไปตลาดไปเยี่ยมเขาก็ได้นี่จ๊ะ พอดีเสียงแม่ของมานีเรียกอยู่ที่บันไดบ้าน ชูใจรีบลุกขึ้นวิ่งไปหา พร้อมมากลับมาพร้อมกับขนมคุกกี้สองถุง ปิติรีบแบมือขอรับไปถุงหนึ่ง เธอควรไปกราบขอบคุณคุณแม่นะปิติ ชูใจพูด ปิติวางถุงขนมกำลังจะลุกไป พอดีเจ้าแก่ร้องฮี่ฮี่ พลางวิ่งห่อกลับเข้าไปในสวน ไอ้แก่ ไอ้แก่โว้ย จะไปไหนน่ะ เดี๋ยวเหยียบต้นไม้โดนหญ้าอยู่ใจค่ะ โอ้ ขอโทษมานี ฉันต้องตามไปดูเจ้าแก่ วันหลังจะมากราบขอบคุณคุณแม่นะ ปิติฉวยถุงขนม วิ่งลอดรั้วไปโดยเร็ว มานีหัวเราะชอบใจ ชูใจทำจมูกย่นด้วยความไม่พอใจ พลางลุกขึ้น มานี ฉันต้องไปดูปิติกับเจ้าแก่แล้วล่ะ แหม เป็นตัวยุ่งจริงๆ วันหลังฉันจะมาคุยกับเธอใหม่ และจะมาช่วยคุณแม่จัดของด้วย จ้ะ วันหลังฉันก็จะไปหาเธอ ไปกราบคุณย่าและคุณอาของเธอด้วย มานีส่งถุงขนมให้ แล้วเดินมาส่งชูใจที่รั้ว พยายามมองหาบ้านของชูใจ แต่ต้นไม้ใหญ่น้อยบังทำให้มองไม่เห็น ก่อนจะลอดรั้วกลับไป ชูใจหันมามองมานีด้วยความรัก จับมือมานีบีบเบาๆ มานี ในที่สุดทางช้างเผือกก็ส่งเธอมาให้เป็นเพื่อนของฉันจริงๆ เราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป